รถเก๋งโหลดเท่าไหร่ถึงจะสวยนะ เพราะอะไรถึงโหลดนะคะ เพราะพี่บุ๋มค่ะจากร้าน IQSpeedMax นะ ร้านที่รับจัดทรงโหลดเตี้ยเนรมิตรถของท่านให้สวยงามนะคะ เพราะว่ารถเก๋งอ่ะ ถ้าการโหลดมันจะทำให้การขับขี่ดีขึ้น รถเตี้ยลงรถก็จะไม่โยกนะคะ การขับขี่ก็จะหนึบเกาะถนนดีขึ้น
Okay.
ไม่ใช่แค่ทรงสวยอย่างเดียวนะ การโหลดเนี่ยมีประโยชน์เรื่องการใช้งานด้วยนะคะ ทำให้ทรงรถสวย การขับขี่ก็ดีขึ้น การออกตัวก็ดีขึ้น การขับบนท้องถนนก็จะหนึบขึ้นนะคะ การที่รถเก๋งโหลดเท่าไหร่นะคะ ถึงจะสวยนั้น สเปคของรถเก๋งมันก็ทรงเตี้ยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะให้สวยขึ้นแล้วก็ขับขี่ดีขึ้นนะคะ การโหลดก็จะสเปคอยู่ที่โหลดลงหน้าหนึ่งนิ้วค่ะหนึ่งนิ้ว ส่วนหลังก็เป็นนิ้วครึ่งค่ะ ส่วนนี้ก็คือว่าเป็นสเปคที่รถเก๋งโหลดแล้วใช้งานได้ดีแล้วก็ขับขี่ได้ดี เวลาตกลงตกหลุมลูกระนงระนาดลูกเนินอะไรเนี่ยมันก็จะช่วยในการขับขี่คือถ้าเตี้ยเกินกว่านี้การขับขี่ก็จะยากนะคะ เพราะว่าช่วงข้างหน้ารถของเขาเขาเรียกตรงแท้งข้างหน้านะคะ อาจจะขูดหรืออะไรทำให้รถมีปัญหาได้นะ อันนั้นน่ะโหลดเยอะกว่านี้ทรงสวยแน่นอนค่ะ แต่ว่าการขับขี่มันจะยากนะคะ ถ้าเป็นทรงเนี้ยเราคือเราไม่ต้องแก้อะไรเลยโช้คเชิกอะไรก็ไม่ต้องทำก็ใช้สปริงเดิมทำได้เลย โช้คเดิมก็ทำได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะ จากที่ใช้งานเอง แล้วก็ลูกค้าใช้ก็ทำให้รู้ว่าการโหลดสเต็ปเนี้ยเป็นสเต็ปที่ใช้งานได้ดีนะคะ แล้วก็การทำงานโอเค ถูกใจทุกท่าน ถูกใจลูกค้า เพราะว่าเพราะอะไรอะเหรอ เพราะว่ารถที่ร้านก็โหลดสเต็ปนี้ค่ะ การขับขี่ก่อนหน้านี้ที่ร้านก็โหลดเตี้ยกว่านี้คือหน้านิ้วครึ่งหลังนิ้วครึ่ง โอ้โหค่ะ ขึ้นเนินลงหลุมเนี่ยไม่ได้เลย มันจะเสี่ยงจะทำให้รถพังนะคะ มีประกันด้วยนะคะในการทำรถก็คือ ถ้าท่านคิดว่าโหลดแล้วมันเตี้ยไปสูงไปก็ท่านสามารถมาแก้ไขได้ฟรีนะคะ ฟรีค่ะ ท่านไหนสนใจเรื่องการโหลดเรื่องย้ายแหนบจัดแหนบย้ายทรงรถนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ร้านเราเลยค่ะ ร้าน IQSpeedMax ตั้งอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสายห้าอ้อมน้อยนะคะ